นะครับวันนี้เรามาดูลุงอ่อยกุ้งนะครับ ถ่ายถ่ายวิดีโอลุงไว้ให้ลูกหลานดูอ่ะ <laughs> มันจะไม่เหลือคนอ่อยแล้ว <laughs> หัวโค้งคนเดียวนะลุง
แต่มันหนีมันหนี
มีไหม มีดินบ้างไหม
ไม่มี
<laughs> ตวงครับ มีดินละตวงลุงบอกมีตัวหนึ่ง โอ้ยกามด้วยลุง สองนี่การตัวไหนเนี่ย นี่ครับกามสวยเลย สองเลยลุง ไม่พลาดเลยลุงบอกมีมีจริง คือมันตกไม่ได้ไงลุงเพราะว่าลงมาหัวข้ามมันมันเป็นหัวน้ำลงใช่ไหมน้ำมันแรงไง หาที่ตกยาก สวยเลยครับ กามกามตัวเบลอเลย
เนี่ยมันก็มีคือมันก็มัน
ไอ้กามกามแคะนะ ดูไอ้สนับทึกดูจับเพียบเลยหมกอยู่ตรงไหนไม่รู้ หลักผมถอนขึ้นแล้วนะลุง เอาลืมปลาแช่น้ำตายเดี๋ยวตาย
จะตายไง
ไอ้คุดตายแต่ไอ้ดุกไม่ตายอะลุงทนจริง เอาวางบนบกชั่วโมงไม่ไม่ตายเลยอะ
แม่ เอาไปพอตากินหนังยา
ฮะ
พอตายังดูว่า
ขึ้นแห
แล้วกินข้าวเพชรอีกก็
ครับ ครับ
เนี่ยไม่รู้อวนใคร
หลักที่สอง ทอดนิ่มๆเนี่ย
แต่ว่าไหนพวกไปจีนเนี่ยซื้อมาแล้วถอดไม่ออก
มันใหญ่อะลุงอะ
อือ มันนักถอดไม่ออกไม่เปื่อย
แหนี่ใหญ่ๆจริงทอดไม่ออกนะปากเนาะ
กำลังเราไม่พอกำลังแขนน่ะ
ทอดยากจัดไอ้แหในร่อนเนี่ยลุง
โอ้โหเนี่ย เนี่ยปากกาไม่จ้วง
อีกตัวงอะ ดุกๆแล้วใช่ไหมลุง
ฮะ
ดุกไหม มีไหมลุ้นกัน
แผลเปื่อยแล้ว
อันนี้กี่ศอกเนี่ยลุงแห
แปด
แปด
นี่
นี่ไงตัวสวยเลยกล้าม เอาเหลือกล้ามเดียว
ผูกไข่ด้วย
อืมกุ้งไข่ตัว ลุงเท่าไหร่แล้วนะปีเนี้ย
แปดสิบแปด
โอ้แปดสิบแปด ดูคนแปดสิบแปดทอดแหครับ หนุ่มๆอาย มันกุ้งไข่ตัวนั้นนะลุง ไข่สวยหน่อยเนาะไข่บ้านเราพอหน่อยเงี้ยเนาะ
ไม่มี
ลุงทิ้งไอ้ อ่อยจากหลักไกลไหม
ก็ ประมาณสามศอก
สามศอกอะ
ถ้าแหโต้ก็สี่ศอก
อืม แม่นจริง ดู
เนี่ยประมาณเนี้ย
อืม ทิ้งลูกอ่อยประมาณสามศอกครับ
มีตัว
มีตัวใช่ไหม แม่นจริงลุง สามหลักสามตัวแล้วเนี่ยสามหลักอะไรนี่สี่ตัวแล้ว สองหลักสี่ตัวหลักละสองตัวนี่หลักที่สาม
ที่ที่นี่ก็จะ นี่เนี่ยกำกามขึ้นแล้วนี่
นี่เห็นตวงแล้วครับโผล่ละ
อยู่ข้างล่างตัว
นี่นี่หนึ่งตัวแล้วก้ามตวงแล้ว
อยู่ข้างล่างตัว
ตัวหนึ่ง
นี่
นี่ไอ้กุ้งไข่ตวงลุง อืมนี่ก้ามตวงกุ้งไข่ตวง กล้ามสวยลุง รอยนี้ใช้ได้แล้วเนี่ยนะสามหลักกล้ามกล้ามกล้ามสามตัวเนี่ยลุงสี่ตัวเนี่ย เมื่อคืนน้ำมันดีนะแต่ปูมันไม่ลอยลุง นี่แหกี่เซนเนี่ยสามเซนครึ่งอะลุง สามเซนนะ แต่แหอย่างนี้มันดีนะมันเฉียบน้ำนะลุงนะ
นี่แหละตรงนี้สองหลักเนี่ย กำกามมันก็แบบนี้
อืม
ทำไม่นะ
ผมว่าว่าแล้วลุงไปขึงอ้วนแต่ผมไม่คิดลุงมาอ่อยกุ้งทำไมลุง ลุงผมยังไม่ได้ขึ้นเงี้ยผมยังอยู่ที่ท่าอยู่นะ ผมว่าลุงไปแต่นี่เลย ผมยังคิดว่าลุงโดนฝนแน่ๆเต็มๆว่าผมโดนฝนสองชั่วโมงน้ำครึ่งลำอ่ะลุง
ก็รู้แล้วผล
มาหลบใต้สะพานนี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยลุง
เออ ไม่ช่วยแล้วนี่มัน พานนี่ช่วยไม่ได้แล้ว
อืม
พานมันเล็ก ตรงนี้เป็นอย่างนี้ มีขอน
ครับ ขอนอืม
ขอนอยู่ตรงนี้
นี่หลักที่สี่ครับ ลุ้นกันหลักที่สี่ เมื่อกี้สามหลักแรกหกตัวกำกามสี่กุ้งไข่สอง นี่หลักที่สี่ครับ
ไม่มี
มีไหมลุง มีอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะเงียบอ่ะ ไปรวมสามหลักหลักแรกหมดละลุง <laughs>
รักนี่มันนี่ไง เนี่ยมัน
ปลาไอเสือพ่นน้ำ เสือพ่นน้ำ เงียบครับวันนี้ได้แต่ปลาไอเสือพ่นน้ำ ปลาหนีเขากินกันไหมลุง
กิน
เหรอ
ตัวใหญ่ๆกินลอยเย็นทอด
อืม
แต่นี่ตัว กิน มัน ไม่รู้เป็นหลุมเนี่ย
อีลุงถ้าแสดงอย่างนี้เราตกกลางวันมันน่ากินนะลุง
กิน
เนาะ
กินไม่ไม่กิน
เพราะว่าเพราะว่าลุงอ่อยมันเข้าอ่ะถูกไหม
อ่ะ
เพราะว่ากลางคืนตกไม่ได้มันก็ตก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 กลางวันได้ลุง
เป็นไงจะไม่ได้
อืม นี่คนบ้านเราไม่เคยตกกลางวันกันเนาะ ตกแต่เฉพาะน้ำขุ่นนะเนาะ
น่า ตกเลย ลุง ที่ ที่จะตกเบ็ดเบิดนี้นั่นแหละคัน ก็มีเหลาไว้ ยังไม่มันนี่มันเบื่อเหยื่อ หาเหยื่อไม่ได้ หมายก่อนลุงทอดเอาเองเหยื่อ
อืม
ลุง มันต้องไปนู่น แหมาแหเส้นน่ะ
ครับ
ยาโส
หาเส้นทอดกุ้งเล็กนะ
เออ กุ้ง ใหญ่นี่ก็เข้า
กลวยหลังหนามอย่างเดียวลุง
แม่ฝั่งโน้น พวกเรา
อืม หลักที่ห้าครับ อืม นี่น้ำมันลึกไหมลุงเนี่ย
ไม่ลึกหรอก
ไม่พายกันเนาะ
เฮ้ยตรงนี้มิด
มีอ่ะ
มิด
มิดอ่ะ มีไหมลุง มีดินมั้งไหม ตึกตึกมั้งไหม
ไม่ตึกเลยแต่
ไม่ตึกเลย
ไม่รู้อะไร แก๊กแก๊ก ที่ ไม่รู้อะไรไม้หรือเปล่า
เข่าเผาก็ดีเปล่าลุง นี่ไงปลาไง
ปลาหานี่ เนี่ยสองตัวติด
ผมผมโคตรเบื่อเลยหลังกันถอยเนี่ยก็ไปออกเดินหน้าไปโอ
บาน้
ย
เลย
อันนี้ไม่งามเท่าไหร่
เนี่ยบานเจ็ดเลย
เออ
นั่นนี่มันจึ๊ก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 มันไม่จึ๊ก
นี่ยังพอนะเป็นแหไนล่อนเป็นแหผ้านี่เนาะลุงเนาะโอ้เป็นได้แหได้นี่ <laughs> นั่งคิดแล้วคิดอีก น้ำลูกใครลูกไอ้คุดตะลุงอะ
นะ
ลูกไอ้คุดตะขลาง ลูกไอ้คุดตวง
ใช่เหรอ
ใช่ปะ
ไอ้ ปลาอะไรเยอะ
มันมีตวงนะใต้นั่นนะลุง
ไอ้ ลงกุ๊ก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 ปลาเอง
หลักที่เจ็ดครับ
นู่นน่ะรักอ้วนรักสุดท้าย
อืม อ๋อปักหลักอ้วนเลยลุงอะหลักสุดท้าย
นู่น ไม่ใช่ว่ารักอ้วนนะรัก
อ๋อลุงขึงยาวจากป่าพร้าวมาเลยน่ะเหรอ
ไอ้ปากล่องแม่
อืม
รักใหญ่แค่นี้ ไม่มี
มีคนบ้านเราขึงอ้วนปักหลัก ขนาดผมวางเบ็ดฝางคลองก็ยังมองหน้าผม <laughs> มีแต่คนมองผมวางฝางคลอง แล้วนั่นเขาบอกว่าวางตามน้ำไม่ดีกว่าเออ
เออเขาวางตามน้ำกัน
ใช่ไงเรากลายเป็นคนแปลกเลยลุง <laughs> เออ
ไม่มีใครวางฝังทอง
ใช่ครับเรากลายเป็นคนแปลกเลยวางฝางน้ำมันเขาวางตามน้ำมันหมดเลยนั่นเขาบอกว่าเออวางตามน้ำไม่ดีกว่า <laughs> ผมหัวเราะหัวเราะ นี่ต้องหลักที่เก้า เอาอีกหลักลงอยู่ตรงไหนอะ หัวโค้งหลุดไปหน่อยอีกเหรอ
ต่อยาว ที่ร่องนะอยู่กลางร่อง กงก็ร่อง น้ำไหลนะ แต่อยู่ข้างนอก
ดินไหมลุง
ไม่มี
ไม่เงียบ
เออ
มันอยู่ในอวนจริงเหรอเนาะ
มันทอดไปแล้วไง
อ๋อ อันนี้มาซ้ำหลักเดิมนะครับทอดไปแล้วรอบนึง มีใครทอดแล้วผมลงมาคืนไม่มีเช้าไม่มี มีทอดตรงนู้นเนี่ยใต้บันตะเปานู่นน่ะ สันหินใต้บันตะเปามีทอดล้ำนะ เลยลุง หลักที่สิบไม่มีตัวทอดไปแล้ว อืม หลักที่สิบครับ นู่นแล้วหลักเขียวบนนู่นนะลุง
เนี่ยรักรักรัก เหลือสองละ
อืมสิบเอ็ดสิบเอ็ด
ไม่มีแล้วอยู่ในรั้ว
อืมอยู่ในอวนจริงอะนะ
โอ้ยแบบนี้ก็พอใจแล้ว
ใช่ไง ร้อยเก้ากรัมสี่ตัวเนี่ยลุง
เนี่ยทิ้งขนาดตรงจอมเนี่ย โอ้ย
อืม
สามศอก
ดินไหมลุง
ไม่มีก็อยู่ในอ้วน
อยู่ในอวนนะ
วนอยู่ แนวแกเนี่ย
สองไม่มี เลยหาย ไอ้พายเลยหายลุง หลักที่สิบสามครับ
เนี่ยน้ำกำลังทอดเลยนะน้ำไม่แรงมาก
อืม
เนี่ยแม่แหกกุ้งเนี่ย
ครับ
แต่ที่นี่มันอยู่ในอ้วนอย่างนี้
ไม่มีใช่ไหม
ตอนนี้ก็พอแล้วเนี่ย
โห
กำกำสี่ กุ้งไข่สาม
สิบสามไม่มี รอยนี้กำกามสี่เนาะกุ้งไข่กุ้งไข่สองหรือสามลูก
สาม
สาม เอาตัวเล็กตัวงอะเนาะ
แล้วอีกทีขวางนู่น ไม่ได้ทักตัว
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นไปกี่รอยลุงไม่ได้เลยอะ
นะ
ฝั่งนู้นไปกี่รอย
ลอย
รอยนึงแล้วฝั่งนี้กี่รอยได้เนี่ยลุงเนี่ยสาม
สี่
สี่รอย
อ่ะร้อย
มา
กามสิบตัวเก้าตัวนะ
ผมดู เดี๋ยวดูอันนี้
ถ่าย ในเรือ
อืม
เก่า เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้ลุง เท่ากับวันนี้เท่าไหร่ห้าร้อย ห้าร้อยเนาะฝั่งนู้นร้อยฝั่งนี้สี่ หนึ่งร้อยก็สิบสามหลักครับ คูณคูณเข้าไปห้าร้อย ห้าร้อยก็คูณสิบสาม ใช่ไหมก็เป็นห้าสิบห้าสามสิบห้าหกสิบห้า ทอดแหหกสิบห้าครั้ง โอ้โห วัยแปดสิบแปดทอดแหหกสิบห้าครั้ง
กุ้งก็ประมาณสามโลนะ
ได้สามโลลุงนี่ครับห้าร้อยของลุงวันนี้ ดู เยียบเลย ตามอยู่ใต้นี้มีนะตรงนี้ดูแค่นี้พอตัวสามโลได้แล้วขวามั้งลุง ขวาครับดูตัวนี้ของลุงวันนี้
อยู่นี่อีก
อืม ลุงไม่กู้เลยเดี๋ยวผมวิ่งไปกู้เบ็ดแล้วผมรอที่เกาะตะเบี้ยวตัวนี้ ป่าเดี๋ยวผมไปรอลุงเกาะตะเบี้ยวอะ
เออว่าขายมันยัง
ฮะ
ขายมันยังป้า
ยังนะลุง แจกให้ครบก่อนลุง ทีเดียวไงเอาม้วนเดียวเลยลุง เนี่ยครับ ลุงผมนะครับวัยแปดสิบแปดนะครับยังลงคลอง เอ่ออ่อยกุ้งนะครับทอดกุ้งขึงอวนนะครับแล้วก็ขอยืนยันว่าลุงเขาไม่ได้ ดิ้นรนสู้ชีวิตในวัยสูงอายุขนาดนี้นะครับเป็นการที่ลุงมาลงคลองเนี่ยเป็นความชอบส่วนบุคคลซึ่งลุงก็ชอบมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นการออกกำลังกายของ คนแก่ในตัวนะครับคือเจเจเขาก็บอกให้ลุงหยุดแล้วลุงก็ไม่เคยลุงไม่หยุดลุงชอบนะครับห้ามห้ามลุงไม่ได้นะครับแล้วส่วนมากตระกูลบ้านผมก็จะเป็น แบบเนี้ยครับคือ เอ่อ อย่างเงี้ยครับชอบลงคลองหลายๆคนรับราชการมีหน้าที่การงานทำแต่ก็มาลงคลองครับเพราะว่ามันสบายใจได้กับข้าวได้อาหารนะครับ ท้ายนี้ก็นะครับเดี๋ยวจะปิดคลิปเรื่องของการอ่อยกุ้งนะครับนะครับคืออ่อยอ่อยกุ้งหนึ่งร้อยก็สิบสามหลักแล้วแต่ครับบางคนเขาเรียกว่าหนึ่งร้อยจะกี่หลักก็ได้ครับนั่นแหละนะครับ ครับสวัสดีครับ เมื่อก่อนตอนเด็กๆนะครับ ลุงก็จะขับเรือดูผมประคองผมดูผมอย่างเงี้ยอันนี้พอผมโตละลุงเขา สูงอายุละก็ต้องดูแลลุงกันไปนะครับ ลุงเป็น คนที่ดูแลผมมาตั้งแต่เด็กๆเลยเวลาลงคลองเนี่ยเวียนตามหาผมผมเกี่ยวเบ็ดฝนตกฟ้าร้องอะไรก็ขับเรือตามมาหาดูผมนะครับ